เราชี้แบบ อาร์ แอนด์ B เลยเออ อันนี้จับอย่างนี้ โป๊ะ
โอ้ปึ้ง
ไกลไกลไกลอืม ดูนะ หักนิดนึง
เอะอะหนัง
เออ
ตลอดเอะอะหนังลูกตลอด
เออ six seven eight cross อืม ใบหมุนสองรอบดีกว่าเอาแบบหมุนสองรอบเยอะเยอะเยอะการบ้านเอาไปพรุ่งนี้ด้วย
โอ้ยหมุนยากมากอ่ะ
อ่ะ อ่ะหมุนดิ
แค่นี้ธรรมดาทำยากเลย
เออได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอา cross cross cross
เออ
ปึ๊บเดี๋ยวจะบอกรอบที่สองให้หมูเลย cross แล้วเอออย่างนี้ปึ๊บอ่ะนิดนึงไปหมุนฟึด สบายต่อรอบสองนี้นะ มันอยู่นี่ใช่ไหม เอาลองลองต่ออย่างนี้ อ่ะอันนี้ลากขามา เออแล้วโดดเอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแต่ตรงๆนะตรงๆนะแล้วหน้าสปอตด้วยเจ็ดแปด มองมองมองหน้าไป ไปลากขาขวาลากขาขวาแล้วโดดเออรอบสองแบบนี้ ดู หมู
โอ
กินหมู
้
กินหมูเร็วกินหมูเร็วปึ๊บกินหมูต่อดิ
ก็
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจับให้เดี๋ยวจับให้ไป
โอ้ยยากว่ะ
เอาใหม่ cross หน่อย cross หน่อย จับไว้ต่อเลย
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาใหม่พอนี้พอไปเงี้ยไป เสร็จแล้วเนี่ยไปจับนี่เลย ไปเลยมันจะได้มีแรงเหวี่ยงจับนี้ก็ได้
อ๋อ ปืด
no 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 มันจับที่ครึ่ง ครึ่งรอบนี้ หมุนเหมือนเดิมไปไปไปใจเย็น
โอ้ยยาก
เอาใหม่หมุนเหมือนเดิมหมุนรอบหนึ่ง
อันเนี้ยแน่ๆอันนี้แน่
หมุนรอบหนึ่งหมุนรอบหนึ่ง เออแค่ลากเท้าไปเองเอาไหม
เออ
เออจบอะเอาลากเท้าลากเท้าลากเท้าลากหมุนแล้วก็โดดตึงได้เอออย่างเงี้ย
ก็แค่ลากเท้ามา
เออแล้วไม่อีกทีก่อนเดี๋ยวมันจะมาอย่างงี้ใช่
โอ้ยมึน
แต่มือมืออยู่แล้วอ่ะดูนะ
ๆใครจะหัวเราะพี่อย่างนั้นสิ
ก็คือ เห็นป่ะตอนนี้ ใช่ ลองดูจับเชื่อมกัน เร็ว มองกระจกเฟอะไป จับเชื่อม เออเกือบแล้วนั่นแหละ รอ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 
เดี๋ยวนะ
รอรอเลยสองรอบหนาวหนาว
ไอ้ยากว่ะ
เออ เดี๋ยวดิใจเย็น
โอ้
หยุดเลย หยุดกึกเลยลงนึกเลยหยุดกึกเลยเออ
บิดขาวะ
ไป ฟึด อ่าใบก็ต้องรอบแรกใบก็ต้องมาดีๆอ่ะมามาแบบอย่างนี้แล้วมาดีๆหน่อย กระโดดปึ๊บ ต้องมีการใช้แรงเนี้ยเยอะๆหน่อย อ่ะไปปึ๊บเนี่ยอย่างนี้โทษนะ
หมุนธรรมดาหมุนยากอะไรของหมุน
เออ ไปเสร็จแล้วชูดได้ดินิดเดียวเอง มันได้แล้วเมื่อกี้เนี้ย อ่ะทีนี้ตรงตรงตรงปักปักหมุดตรงตรง ตรงตรงอย่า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 งนี้ไม่เอา ตรงตรงมองหน้า เอออันนี้แหละเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ กินข้าวกินข้าวได้ไป
ไม่